คนที่อายุมันเริ่มเยอะมันจะไม่สู้แล้วผมเองก็สู้ได้ไม่กี่ปีพอหลังจากนั้นผมก็ต้องหยุดแล้วผมก็อยากมีชีวิตบั้นปลายที่อย่างสงบสุขนะครับ ผมไม่ต้องการชีวิตบั้นปลายในคุกในตารางนะครับดังนั้นคุณอย่าไปหวังจากคนที่แก่ๆเลยว่ามันจะมาสู้เพื่อความถูกต้องพวกนี้มันสู้เพื่อให้มันมีความสุขในบั้นปลายมันสู้เพื่อจะให้มันมีอำนาจแต่มันไม่ได้สู้เพื่ออนาคตของชาติวันนี้ผมไม่รู้จะหวังจากใครผมเลยจำเป็นต้องไปหวังไว้ที่ธนาธร ถึงแม้ผมจะต้องรอเป็นสิบปีว่าเขาจะ หลุดพ้นจากการถูกตัดสิทธิ์นะครับ แต่เขาก็คือตัวเลือกที่ดีสุดที่มีในเวลานี้นะวันนี้คนที่อยู่ในสภาณเวลานี้ ผมมองดูว่าไม่มีไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราคาดหวังได้ แต่ส่วนใหญ่มันหมดประโยชน์แล้วดังนั้นวันนี้สิ่งที่ผมทำได้คือการเติมคนรุ่นใหม่ๆเข้าไปในสังคม ให้คนสนใจการเมืองผมทำไมถึงพูดถึงเรื่องการเมืองเพราะผมต้องการสร้างคนรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นมา เพื่อจะไปสานต่อนะครับผมเชื่อในช่วงชีวิตผมไม่สามารถแก้ไขอะไรไปได้มากกว่านี้ สิ่งเดียวที่จะทำทิ้งไว้ให้ได้คือการที่ผมนั่งไลฟ์สดทุกวันมีคลิปผมออกไปทุกวันเนี่ย มันก็จะอยู่บนโลกออนไลน์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าประชาชนมีคนเห็นประโยชน์จากมันแง่คิดบางอย่างที่มันเริ่มเป็นความจริงในสิ่งที่ผมเคยคาดการไว้เนี่ยก็อาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาใช้วันนั้นผมอาจจะกลายเป็นปูชนียบุคคลไปแล้ว คำพูดผมอาจจะเป็นคำพูดที่เชื่อถือได้ไปแล้ววันนี้อาจจะยังเชื่อถือไม่ได้เพราะมันยังต้องใช้เวลาในการพิสูจน์คำพูดของผมแต่ผมก็ยินดีที่จะทำแล้วก็สร้างมันทิ้งไว้ คนที่จะได้ประโยชน์ก็คือลูกหลานครับ มันไม่สำเร็จหรอกในยุคผมผมเชื่อได้ และใช่ผมถอยหลังกลับไปลุยผมก็คงไม่เอาแล้วครับคุณเชื่อผมเลยครับอย่าไปคาดหวังอะไรจากคนที่อายุเลยหกสิบหมดสมัยแล้ว คนพวกนี้เขาจะอยู่อีกกี่ปีเขาจะต่อสู้ไปตัวเองเขาติดคุกเหรอครับถ้าเขาสู้แล้วมันเสี่ยงแล้วเขาต้องติดคุกเขาจะอาจจะออกคุกมาหรืออาจจะตายในคุกก็ได้นะคนอายุหกสิบไปติดคุกเนี่ย โอกาสรอดมันน้อยมากเลยคุณว่าในคุกมันอยู่เรื่องแออัดยัดเยียด โรคภัยไข้เจ็บรุมเร้าสภาพสุขภาพจิตเสียใช่ไหมครับคนที่อายุหกสิบวันนี้ทั้งความดันเบาหวานครับพวกนี้เขาไม่อยากจะไปอยู่ในคุกหรอกครับ ถ้าเขาไปเสี่ยงเขาไม่เสี่ยงอยู่แล้วนะเออใช่ไหม ผมมันก็ไม่อยากทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนะครับ ยังไงอยู่บ้านก็ดีกว่าใช่ไหมครับจะไปอยู่ทำไมในคุกล่ะครับ คุณจะไปคาดหวังจากคนพวกนี้ได้ไงเพราะไม่มีทางเสี่ยงว่าจะติดคุกติดอะไรเขาไม่มีเวลาติดคุก แต่คุณธนาธรก็พูดเขาพร้อมที่จะติดคุก เขาเชื่อว่า เขาออกมาเขายังมีเวลาเขายังหนุ่มเพราะเขาเพิ่งสี่สิบแต่คนอายุห้าสิบขึ้นไปแล้วคุณจะให้เขามาสู้เพื่อให้เขาเสี่ยงติดคุกแบบมึงบ้าหรือเปล่ามึงประสาทดีหรือเปล่า ที่ให้ผมไปเสี่ยงเพื่อจะติดคุกเพื่อพวกคุณนะมึงประสาทดีหรือเปล่าวะ กูติดคุกแล้วออกมาแม่งกูอาจจะไม่ได้เห็นไอ้ความที่กูสิ่งที่กูสู้มาก็ได้ผู้ใหญ่มีปัญญาแต่ขาดความกล้าหาญ มันไม่ใช่ไม่กล้าหาญหรอกครับความกล้าหาญคืออะไรครับคือกล้าติดคุกเหรอครับ ผมว่าไม่ใช่นะความกล้าหาญไม่ใช่การแข่งขันกระโดดลงหน้าผานะครับผมอาจจะกล้ากว่าเด็กหนุ่มก็ได้แต่ผมรู้ให้กูโดดลงมาเนี่ยกูหักแน่กูจะโดดลงไปทำไมแต่เด็กมันโดดไปมันไม่หักเว้ยมันยังอยู่ได้มันอาจจะใจไม่ถึงถ้าผมก็ได้นะครับแต่มันรู้ว่ามันโดดไปมันไม่เป็นไรแต่กูโดดไปนี่แม่งกระทะปะทะผิวน้ำยังมีสิทธิ์กระดูกหักเพราะความแก่กระดูกมันเปราะแล้วใช่ไหม ฉะนั้นความกล้าหาญอย่ามาพูดกันเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องนะที่จะมาวัดกันครับแข่งลุยไฟนะไม่เด็กเป็นการวัดความกล้าหาญนั่นคือแข่งความควายนะครับแล้วต้องเปลี่ยนวิธีความคิดใหม่ครับบางคนนะเขาอาจจะทำได้ดีในบทบาทอื่นมากกว่าที่จะไปลุยนะไอ้พวกยุก็เหมือนกันนะอย่ายุคนนั้นอยู่คนนี้นะครับผมเชื่อหลายคนถ้าคิดได้แล้วเขารู้ว่าควรจะต้องทำยังไง แต่ลุยลุยลงถนนลงถนนเถอะนะกูก็เห็นมีแต่ปากถึงเวลาก็ไม่เห็นลงสักที ใช่ไหมลงถนนลงถนนถึงเวลาเงินถุยไอ้เหี้ยมึงก็แค่ลงถนนบนนิ้วถ้าทุกคนทำแบบนั้นจริงป่านนี้ถนนมันคงเต็มไปด้วยเหมือนประชาชนเหมือนพม่าไปแล้ว พวกนี้ก็ไม่มีเหี้ยอะไรคือแค่เสี้ยมแค่ยุนั่นเองแต่ตรงนี้นะทุกคนต้องคิดเองนะว่าวันนี้ถ้าคุณอยากเห็นประเทศชาติดีขึ้นคุณควรจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งในสิ่งที่คุณทำได้ มันไม่จำเป็นต้องลงถนนทั้งหมดแล้วไม่จำเป็นต้องนั่งอยู่บ้านทั้งหมดด้วยและยิ่งมีหลายคนจะมาเรียกร้องผมนำประชาชนลงถนนมึงจะบ้าหรือเปล่าเสียดายอนาคตเด็กติดคุกเสียประวัติเข้างานราชการไม่ได้ สนใจอะไรครับงานราชการเป็นอาชีพสุดท้ายที่ผมจะคิดถึงเป็นอาชีพสุดท้ายที่ผมจะสั่งลูกหลานว่ามึงอย่าไปยุ่งอะไรกับราชการนะถ้าราชการถ้ามึงจะรวยได้มึงต้องโกงเท่านั้นนะแล้วกว่ามึงจะ ไต่เต้าไปถึงตำแหน่งมึงจะต้องเจอเจ้านายคอยควายกี่คนนั้น นั้นอาชีพราชการไม่เคยอยู่ในสมองฝากเตือนสติเด็กๆอันห่วงอนาคตเด็กเด็กๆก็ทำถูกแล้วครับคุณอ้ำถ้าเขาอยู่แบบทุกวันนี้เขาไม่มีอนาคตหรอกครับสิ่งที่เขาทำเนี่ยถูกต้องแล้วครับคุณไม่ต้องไปเตือนเขาหรอกผมว่าเขาฉลาดกว่าคุณอ้ำเยอะนะ ผมว่าเด็กๆเขาฉลาดคุณอ้ำเยอะ คุณอ้ำยังคิดแบบโง่ๆอยู่เลยอะ เด็กๆเขารู้ว่ามันไม่มีอนาคตแล้วไงเขาถึงลุยอย่างนี้ครับผมว่าเด็กๆวันนี้ฉลาดเขาไม่ได้โง่หรอกครับแล้วเขาก็รอไม่ได้ถ้าเขาไม่ทำไม่เริ่มไม่มีใครทำแน่นอนจะหวังพึ่งแก่ๆอย่างผมนะครับหรือแก่ๆอย่างพวกเรานะครับ มีกี่คนครับที่จะทำแบบเด็ก ดังนั้นสิ่งที่เด็กทำนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วไปห่วงอนาคตเขาเลยครับพวกเขาห่วงยิ่งกว่าคุณอีกแล้วเลิกเอาความขี้ขลาดมาหลอกคนอื่นนะครับคดีทางการเมืองนะครับมันไม่ใช่คดีลัก ขโมยไม่ได้ค้ายาคดีทางการเมืองมันไม่เสียอนาคตหรอกครับคดีทางการเมืองคุณสามารถลี้ภัยไปอยู่ได้ทั่วโลกทุกประเทศเปิดรับคุณหมดถ้าคุณลี้ภัยทางการเมืองแต่ถ้าคุณไปค้ายาฆ่าคนตายฉ้อโกงคอร์รัปชันอันนี้ครับอันนี้อนาคตไม่มีแน่แต่ถ้าเป็นคดีทางการเมืองครับมันคือเกียรติยศครับวันนี้ทั่วโลกครับพร้อมให้คุณพื้นที่คุณลี้ภัยถ้าคุณโดนคดีทางการเมือง หรือคุณโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองคุณสามารถลี้ภัยได้ทันทีไม่มีคนไหนถูกจับส่งตัวกลับมาเพราะคดีทางการเมืองครับ นักโทษที่โดนคดีหนึ่งสองนี่อยู่ทั่วโลกไปหมดแล้วครับแต่ไม่มีใครถูกจับส่งกลับมาเมืองไทยครับแล้วคุณฆ่าคนตายคุณหนีไปอยู่ประเทศไหนเขาจับตัวแล้วก็ต้องส่งกลับ ยกเว้นขับรถชนคนตายครับที่ไม่ถูกจับตัวส่งกลับฉะนั้นก่อนที่จะพูดอะไรหรือแสดงความเห็นอะไรมาต้องคิดนิดนึงนะครับที่นี่นะมันค่อนข้างอันตรายในการแสดงความเห็นนะครับผมจะไม่ยอมให้ใครนำเสนอความเห็นที่มันไม่เข้าท่าในที่นี้นะครับ เพราะผมคือเจ้าลัทธิผมคือเจ้าลัทธิผมกำลังทำเว็บขึ้นมาครับ เพื่อจะสร้างนะครับ สร้างนักรบทางความคิดรุ่นใหม่ๆครับผมจะไม่ยอมให้ใครมา discredit ผมตรงนี้นะครับผมจะไม่ยอมให้ใครมา disrupt มันนะครับความคิดผมจะต้องถูกเผยแพร่ไปจะต้องไม่ถูกสกัดกั้น โดยความคิดของคนที่ตื้นเขินนะครับวันนี้เด็กๆกำลังสู้เพื่ออนาคตครับ ถ้าเขาไม่สู้เขาไม่มีอนาคตแน่นอนหนี้สินประเทศตอนนี้นะครับแม่งจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วยังมานั่งงอมืองอเท้า นั่งเล่นเกมกดนอนอยู่บ้านนะครับคุณไม่มีทางเลยครับ ที่คุณจะได้อนาคตที่ดีถ้ามีเงินจะตั้งพรรคการเมืองครับเอาเลยครับ ผมเห็นด้วยนะใครจะตั้งพรรคการเมืองมาร่วมลุยในสมรภูมินี้นะ ผมอยากได้นักการเมืองหน้าใหม่ๆบ้าง ผมเบื่อทันทีนักการเมืองทุกวันนี้ผมเบื่อทันทีแล้ว แล้ววันก่อนผมเข้าไปนะ มีโอกาสได้คุยกับทาง ทีมงานบริหารชุดใหม่พรรคเพื่อไทยนะเขาก็มีความคิดที่จะเริ่ม สร้างนักการเมืองรุ่นใหม่เขาก็เบื่อกับนักการเมืองรุ่นเก่าๆที่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น รบราฆ่าฟันกันเองนะแทนที่จะเอาเวลาไปทำประโยชน์ให้ประชาชนพรรคการเมืองหลายๆพรรคคนนี้เห็นไหม มีลูกกี่มุ้งกี่ก๊กกี่พวกนะครับ ฉะนั้นเขาจึงจำเป็นต้องสร้างผมก็เสนอก็ไปหลายๆเรื่องนะว่าผมยินดีช่วย พี อาร์ ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยแจ้งข่าวอะไรที่เป็นโครงการที่ดีๆนะแล้วจะมีอนาคตผมก็ยินดีสนับสนุนหมดนะครับทุกพรรคแหละครับ วันนี้ผมเชียร์ก้าวไกลคุณเห็นไหมครับทั้งที่ผมไม่ได้มีความผูกพันไม่ได้รู้จักอะไรอย่างแต่ผมวิเคราะห์แล้ว คือพรรคการเมืองที่มีอนาคตที่สุดในเวลานี้ส่วนเพื่อไทยผมอาจจะมีความสนิทสนมแต่ผมก็ไม่ได้เชียร์นะคุณเห็นไหมผมจะด่าซะด้วยซ้ำเห็นไหม ผมสนิทสนมผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยเพียบเลยแต่ผมไม่เคยได้เคยเชียร์เพื่อไทยส่วนใหญ่จะด่า เพราะถ้าเกิดสนิทสนมกันแล้ว ไม่ได้มีอะไรที่เป็นความหวังประชาชนผมจะเชียร์ทำไมเสียเครดิตตัวเองเด็กๆก้าวไกลก็ไม่เคยทำอะไรผมสักอย่าง แต่ผมเสือกเชียร์มันจังเขาอาจจะมองคนมองเขาไม่ได้ทำอะไรผมเขาทำแล้วครับ เขาให้ความหวังผมไง เขาเป็นตัวแทนผมไงในการที่ลงไปสู้เนี่ยที่ผมลงไปสู้เองไม่ได้ ผมก็ได้เด็กจากก้าวไกลนะครับที่เขาสู้แทนผมอยู่นั้นเขาทำให้ผมแล้วผมก็บอกทำไมพี่มาเชียร์ก้าวไกลเอาก็ ก็เขาคือความหวังไม่ใช่เหรอครับคุณจะให้ผมไปเชียร์อะไรประชาธิปัตย์เหรอ ภูมิใจไทยเหรอ ฮะ เพื่อไทยเหรอนี่เพื่อไทยผมก็ไม่เห็นมีอะไรมากครับสักเท่าไหร่นี่ผมเห็นมีแต่เด็กๆก้าวไกลที่มัน ไม่ได้พูดถึงเรื่องผลประโยชน์ไม่มีการจ่ายเงินเดือนให้สสไม่มีเงินสนับสนุนจากทางพรรคนะแต่พรรคอื่นๆที่มีเงินก็มีเงินช่วยเหลือ มีเงินอุดหนุนนะสสพรรคก้าวไกลหลายๆคนไปหาเสียงไม่ได้เงินอุดหนุนจากทางพรรคนะครับดังนั้นวันนี้นาทีนี้ผมจำเป็นต้องเชียร์ก้าวไกลแต่อนาคตผมก็ไม่รู้แล้วว่าก้าวไกลจะรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้หรือเปล่าเพราะว่าหัวหน้าพรรคไม่ใช่ธนาธรนะตอนนี้ถ้าเป็นธนาธรปิยบุตรคุณช่อเนี่ยสามคนนี้นะเมื่อไหร่ผมทุ่มเชียร์สุดตัวอยู่แล้ว เพราะเขาพิสูจน์ผมเห็นแล้วเขาสู้จริงเขาไม่ได้กลัว เขามาทำการเมืองเพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้จริงๆไม่ได้มาเข้ามาทำการเมืองเพียงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเหมือนกับพรรคการเมืองอื่นๆเราเห็นอยู่ทุกวันนะครับ ใครจะว่าอะไรก็ช่าง ผมก็ถูกผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิทำไมมาเชียร์ก้าวไกลคุณสนิทอะไรเขาเราไม่สนิทเลยไม่รู้จักใครสักคน ผมไม่รู้จักทีมงานบริหารของพรรคก้าวไกลนะแต่ผมรู้จักไอ้สสเด็กๆทั้งหลายแหล่เนี่ยเยอะหลายคน และผมคุยว่าไอ้พวกนี้มันมีไฟมันสู้จริงๆถามให้คุณได้เงินจากพรรคหรือไม่เคยได้เลยพี่แล้วรอบที่แล้วคุณเข้ามาไปมันได้มาฟุกๆไม่ได้ใช้เงินเลย พรรคไม่มีเงินอุดหนุนเลยทุกวันนี้เป็นสสในพรรคก็ไม่ได้มีเงินให้เหมือนพรรคอื่นเขามีเงินให้นะคุณรู้เปล่าการอภิปรายท่านเสรีมีข้อมูลจริงนะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ทุกพรรคนะครับไม่ทุกวันดีกว่าเดี๋ยวกูโดนฟ้อง หลายพรรคดีกว่า มีการจ่ายเงินเดือนให้กับสส สองแสนแสนหนึ่งห้าหมื่น เท่าที่รู้นะครับเท่าที่ผมรู้ ว่าพรรคมีเงินอุดหนุนให้เป็นรายเดือนเนี่ยบางพรรคให้สองแสนต่อเดือนบางพรรคให้แสนหนึ่งต่อเดือนบางพรรคให้ห้าหมื่นต่อเดือนแต่ก้าวไกลถามมึงได้ปะไม่ได้หรอกเฮ้ยถึงจะหลอกนะเว้ยหลอกกูขอแช่งมึงตาบอดนะ มันจะกลัวมากเลยครับเรื่องผมแช่งนะแช่งตาบอดมันกลัวมากนะครับนะมันก็เลยจะต้องบอกเอ้ยพี่ สาบานได้ครับเอากันเนี่ยไม่ได้รับเงินครับมาแล้วพวกนี้ก็เป็นคนหนุ่มๆนะแล้วก็ยังซ่าๆเป็นคนรุ่นใหม่วันนี้ ผมต้องเชียร์ก่อนเพราะเขายังไม่ทำอะไรผิดแต่ถ้าวันหนึ่งเขาผิดคำสัญญาผมก็ถล่มเขาเหมือนกันนะงั้นผมยินดีที่จะรอธนาธร อีกสิบปี ช่วงระหว่างนี้ผมก็ทำหน้าที่ผมไปเรื่อยๆก็ยังเชียร์ยังสนับสนุนไปตราบใดที่คุณยังไม่ทำอะไรผมผิดหวังผมก็จะเชียร์คุณแบบนี้ไปเรื่อยๆส่วนพรรคไหนที่มันทำผมผมก็จะด่ามันไปเรื่อยๆเหมือนกันนี่คือสไตล์ผมครับอย่างนั้นผมจะไม่ฟังอย่างเดียวนะบางคนผม การเจอกันครั้งแรกแน่นอนสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจคือการพูด แต่ถ้ามึงพูดทุกวันแล้วมึงไม่ทำสักทีวันนึงมึงก็จะกลายเป็นแค่ไอ้สิงน้ำลายสำหรับผมนะครับ ถ้าคุณพูดแล้วผมประทับใจตัวคุณแล้วต่อไปก็คุณต้องโชว์ผมเป็นการกระทำนะครับถ้ามึงเอาแต่พูดพูดพูดแล้วไม่ทำสักทีท้ายสุดมึงก็ไม่มีราคาเหี้ยอะไรเลยนะครับนั่นแน่นอนนะโอกาสแรกที่ผมจะให้กับทุกคนผมจะฟังนโยบายครับถ้านโยบายมึงดีกูโอเค อ่ะกูเชื่อนะ แต่หลังจากมึงพูดครั้งที่สองแล้วพูดครั้งที่สามแล้ว ครั้งที่สี่แล้วก็ยังไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นนะครับ ความเชื่อกูก็จะไม่เหลือแล้วนะครับดังนั้นบอกแล้วคนจะมาหลอกผมมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกมึงหลอกกูได้แค่ครั้งเดียวกูบอกแล้วไงครับกูฟังมึงหมดนะมึงพูดดิเออไอ้นี่เข้าท่าความคิดเข้าท่าว่ะแต่โคบไอ้ห่าไอ้สัตว์สิงน้ำลายนี่ว่ะ อ่าพวกเราก็เช่นเดียวกันครับคุณต้องคิดเยอะๆก่อนจะไม่จะเชื่อผม ผมสบายใจตรงอย่างที่ผมบอกคุณไม่ต้องเชื่อผม เพราะเดี๋ยวคุณจะด่าผมเป็นสิ่งน้ำลายครับแต่ผมก็ได้พิสูจน์แล้วว่าผมอย่างน้อยบริหารชีวิตตัวเองเนี่ยผมก็ประสบความสำเร็จ ในการบริหารชีวิตตัวเองบริหารครอบครัวตัวเองนะ ผมก็น่าจะเป็นคนมีฝีมือคนหนึ่งนะแต่การทำงานการเมืองผม มันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ได้มีโอกาสกันได้ง่ายๆมันมีเงื่อนไขซับซ้อนผมเลยทำไม่ได้ ผมก็เลยไม่อยากให้ใครมาคาดหวังผมจากเรื่องการเมืองแค่ฟังแล้วคิดก็พอเพราะผมพูดแล้วผมทำไม่ได้ในการเมืองมันมีโอกาสได้ทำถ้าผมมีโอกาสสักครั้งหนึ่งผมก็ได้พิสูจน์คุณเห็นแล้วผมควร ที่จะทำงานการเมืองหรือว่าเป็นแค่สิ่งน้ำลายนะแต่เพอมันไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองไงก็เลยต้องนั่งพูดแค่ตรงนี้แล้วผมไม่ค่อยชอบใช้โอกาสเปลืองเลยนะผมบอกแล้วถ้าผมมีโอกาสได้ครั้งเดียวนะผมจะไม่ยอมให้ปล่อยให้มันหลุดมือนะแต่วันนี้บางคนใช้โอกาสเปลืองมากคุณได้โอกาสจากประชาชนไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่คุณกลับปล่อยมันหลุดมือไปแล้ววันนี้บางคนหลายคนที่อยากจะได้โอกาสอีกครั้งคุณไม่มีโอกาสแล้วนายกอภิสิทธิ์เคยได้โอกาสจากประชาชนไปหนึ่งครั้งแต่เขาปล่อยมันหลุดมือแล้ววันนี้เขาอยากจะกลับมาอีกครั้งคุณว่ามันจะง่ายไหมนะคุณชวนได้ต้องสองครั้งนะแล้วคุณยังจะหวังครั้งที่สามนะผมว่าถ้าผมเป็นคุณผมเลิกเล่นการเมืองผมไม่ลงสมัครแม้กระทั่งปาร์ตี้ลิสต์เลยนะถ้าผมยังอยากจะช่วยบ้านเมืองอยู่ผมจะอยู่ข้างหลังเลยนะผมจะไม่มาออกหน้านะจะไม่มานั่งเป็นหลังขดหลังแข็งเป็นประธานสภาด้วยครับ พอคุณเป็นรับตำแหน่งประธานสภาปุ๊บผมก็ไม่ให้ราคาคุณแล้วใช่ไหมครับคุณเคยได้โอกาสจากประชาชนไปแล้วถึงสองครั้งวันนี้คุณควรจะเป็นปูชนียบุคคลของทางการเมืองไทยแต่วันนี้คุณได้ทำลายเกียรติยศตัวเองไปสิ้น ตั้งแต่คุณก้าวเข้าไปรับตำแหน่งประธานสภาและคุณก็ตบัดสัตว์ผลักดันให้นายกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกสมัยหนึ่งคิดก็พอ ขอแค่นี้วิธีนี้เท่านั้นแหละที่ผมจะสร้างคนรุ่นใหม่ๆขึ้นมาได้เยอะขึ้น แต่ถ้าฟังแล้วเชื่อเลยก็จะเหมือนเดิมวันนี้ พอเขาพูดดีเขาหน่อยโอ้เคลิ้มน้ำลายไหลยืดเลยใช่ไหม ใช่ไหมพอเขาพูดดีโอ้ ใจจะขาดน้ำตาไหลน้ำลายยืดถุยสมองมีแค่นี้เหรอครับคนไทยมันหลอกง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะพวกกระจอกเลย ประเทศถึงเป็นแบบนี้ไงถูกนักการเมืองหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่เคยเข็ดพอได้แล้วคิดซะมั่งดิว่าพูดเนี่ยคือสิ่งที่ง่ายสุดของมนุษย์มันพูดหลายครั้งแล้วนะ ทำทันทีดิเออนี่แหละอันนี้แหละคือของจริงเลิกเชื่อคนง่ายๆสักทีโดยเฉพาะคนที่ผิดคำพูดบ่อยๆมันผิดได้ครั้งหนึ่งครั้งที่สองที่สามแล้วครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าจะมันจะผิดไม่ได้ได้ยังไงครับประเทศไม่เจริญเพราะไทยควายเยอะจมูกมีรูไม่เป็นไรแต่อย่ารูแต่ขวางเนี่ยรูทะแยงเนี่ยที่เขาสนนภายเนี่ยอย่าไปมีหัดคิดกันมั่งฟังแล้วคิดอย่าฟังแล้วเชื่อไอ้สภานะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ แม่งพูดแต่ไม่เคยทำมีคนบอกว่ามีคนอวดว่าตัวเองเป็นสสอะไร อันนี้ยิ่งทุเรศยิ่งหลายสมัยยิ่งทุเรศถ้าหลายสมัยแล้วไม่มีผลงานทุเรศสสหลายสมัยประชาชนไม่รู้จักอ่ะ ยิ่งทุเรศ ยิ่งมีผลงานยิ่งทุเรศกระจอกผมว่าไอ้อะไรนะ รังสิมันต์โรมเนี่ยสมัยแรกมันก็โชว์ผลงานเนี่ยเออไอ้สสกายเงี้ยเห็นไหมคุณอมรรัตน์เงี้ย เออนี่ของจริงนี่สมัยแรกก็ ฉายแสงแล้วบางคนแม่งอยู่มาจนไม่รู้สี่ห้าสมัยกูไม่รู้จักชื่อมึงเลยอ่ะโตกันได้แล้วครับพี่น้องครับ ตื่นกันได้แล้วครับพี่น้องครับอย่ายอมเป็นควาย ให้นักการเมืองมันจูงอีก นะครับหูมีไว้ฟังแล้วคิด เราไม่ไว้ให้คนเป่าพอยังไปดีกว่านะครับพอเนาะแถมไม่เยอะแล้วนะเนี่ยนะ โอเคสมควรกับเวลาขอให้เรามีความสุขนะวันนี้ วันนี้เป็นวันศุกร์ทุกคนก็ต้องมีความสุขนะครับพบกันใหม่คืนนี้ สวัสดีครับ